ดูค่ะ มีนาไม่ยอมไปนอนสักที สี่ทุ่มแล้ว ยังรออยู่ที่ประตู ให้ไปนอนก็ไม่ยอมไป เอาไงดีเหมือนอยากจะนอนในบ้าน มีนา มันดึกแล้ว มีนาต้องไปนอนแล้วลูก เปิดพัดลมให้แล้ว ดูค่ะ นั่งน่าสงสารมากเลย สี่ทุ่มแล้วเนี่ย มีนา นอนแล้ว เหมือนมีนาจะอยากเข้าบ้านนะคะ แต่ว่ามันคงให้เข้าไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเวลาเข้ามาแล้วก็จะฉี่แอบฉี่ในบ้านตอนดึกแล้วมันก็จะเหม็นมาก ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเหม็นนะคะ ตอนนี้มีเงินหลับไปแล้ว แต่ว่ามีนายังมานอนอยู่ตรงเนี้ย มีนา เอาไงดีอ่ะ น่าสงสารเหมือนกัน แต่รักเหมือนเดิม ไปดูมีเงินดีกว่า มีเงินคงจะหลับสบายแล้วตอนนี้มีเงินหลับสบายแล้ว มีนาวดูมองหน้าใหญ่เลย จะนอนแล้ว จะไปอาบน้ำนอนแล้วมีนา มีนาไปนอนได้แล้วไป ไปเข้าที่ได้แล้วไป ทำเหมือนไม่ได้ยินนะคะ มีนา มันตรงนี้มันร้อนแล้วก็มีแต่ยุงด้วยนะ ทำไงดี เอาไงดีอ่ะ จะให้หรือว่าจะให้มีนานอนข้างในบ้าน หมูเราจะให้มีนานอนในบ้านไหมคืนนี้ หันมาพูดหน่อย
ให้นอนกับมีเงิน ให้มานอนเป็นเพื่อนมีเงิน
ดูดิ มันไม่ไปไหนเลยไล่ก็ไม่ไปอ่ะ มีนาเอ้ย ตรงนี้ไม่มีพัดลมเลย พัดลมอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวเช้าค่อยพาไปวิ่งนะ หูตั้งนะ ฟังอยู่นะคะ แต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเหมือนกดดัน ให้เราเปิดประตูให้ ก็สงสารนะ แต่ว่าไม่เดี๋ยวมาฉี่ในบ้านอีก ต้องฝึกให้นอนที่เดิมของตัวเองนะคะ มีนา
Oh no!
ดูดิ นอนเฝ้าเลยอ่ะ มีนานอนเฝ้าเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าตอนเวลาไปต่างจังหวัดไปเที่ยวด้วยกันนะ ก็ให้นางนอนด้วยนะคะ ทุกคืนเลย นอนห้องแอร์ด้วยกันนอนอยู่ข้างๆกันเลย ตอนนี้พอกลับมาบ้าน ก็จะมีอาการเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่อยากห่างกัน <laughs> อยากนอนด้วยกันแต่มันทำไม่ได้ลูก ถึงบ้านแล้วมีนาก็ต้องนอนที่เดิม นอนที่ตัวเองนะ นอนกับคนไม่ได้หรอก เพราะว่ามีนาไม่ หายไปไหนแล้ว มีนาลูก มีนาแอบหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ โอเคนะ กำลังจับหนูอยู่ตรงนี้เอง นอนได้นะ มีนาลูก นอนได้นะ มีเงินดูน้องด้วยนะ โอเคไหม โอเค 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 มีนาไม่เศร้านะ ไม่เศร้านะ ไปนอนนะลูกนะ ไปนอนเลย เออ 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 ไปนอนเลย ไปนอนเลย เออ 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 แล้ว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 เจ็บ เจ็บ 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 ไปนอนเลยลูก พี่มีเงินนอนแล้วเนี่ย นอนเลย นอนเลย นอนเลยนะ เออ เก่ง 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 ลูกเก่ง นอนตรงนี้แหละ หลับฝันดีนะ มีนา มาแล้วนี่ มีนานอนเลยลูก ตรงนี้แหละ นอนกับมีเงินเลย มีนา ตรงเนี้ยมันจะกว้างนะ มีนานึกว่าจะเปิดประตูให้ ไม่เปิดแล้วมีนา โหยอย่าทำแบบนี้ดิ ไปนอน แน่ มีเงินเขานอนแล้วนะ เดี๋ยวปิดไฟให้ อ้อนทุกวันทุกคืนนะคะ ไม่ได้เป็นแบบนี้คืนแรกนะ อ้อนทุกคืน